วันนี้เรามาชี้ช่องรวยด้วยการลองมาขุดทองกันหนึ่งวันเต็มๆเลยนะฮะ
ฝนก็เริ่มหนักแต่ว่าไม่ผ่าเนาะมันจะผ่าไอ้สร้อยนี่แหละเดี๋ยวโอ้ย
ไม่ได้
โอ้โหมันมันหนัก
ลองมาดูกันนะฮะว่าในหนึ่งวันนี้เนี่ยเราจะหาเงินได้เท่าไหร่
ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวก็
อ๋อสะสมเอากินไปแล้ว
อืม อืมของกินได้ครับ เวลาเขาขุดทองเขาก็จะขุดเป็นบ่อลงไป
ครับ
แล้วพอเย็นเขาก็เอาไปแช่ที่ริมแม่น้ำเขาก็ร่อน
และไอ้พวกอย่างนี้นี่ก็คือร่อนได้เลยไหม
แต่ว่า มีไปเลยมีไปเลยมีไปเลย
ในนี้ก็มีทองแน่ๆละ
อ่ามีไปเลยเพราะว่าผมตักจากแม่น้ำขึ้นมาขึ้นมาสต็อกไว้
อ๋ออ๋อนี่คือสต็อกทองเลยก็คือเดี๋ยวผมไปตักไอ้นี่ขึ้นมา
นี่ผมตักไว้ตั้งแต่ปี แต่ก่อนอื่นต้อง อ่าแต่ก่อนอื่นต้องต้องหัดร่อนให้เป็นก่อนมาที่นี่ต้องหัดร่อนให้เป็น
แล้วใครจะสอนผมร่อนได้บ้างไหม
ผมนี่แหละ
เอาจริงนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเอากระเลียงไป
เอาเรียงไปอ๋อเอาอันนี้ไปเลยเหรออันนี้คือเรียง
เรียงเรียง เนี่ยทำกับไม้ทั้งต้นเลยเป็นไม้เนี่ยจะเกาะทองได้อย่างนี้
โอ้ไม้นี่มันเกาะทองด้วย
อันนี้ชิ้นทองนี่ทองนี่ที่ผมดูตัวอย่าง
หนักหนักหนักอยู่เหมือนกันโอ้ในนี้ก็มีเหรอครับ
อ่าก็เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เอาไปหาจากในนี้ไม่ต้องร่อนเลยก็เจออย่างนี้เหรอ
อันนี้ก็ได้เพราะมันเป็นทรายท้ายทรายท้ายคือทรายที่ที่เขาฉีดเพราะอยากจะชิ้นใหญ่ๆทีนี้ชิ้นเล็กๆที่หลุดออกไปแต่ว่าอันนี้เราเราไว้แยกอีกได้และทุกครั้ง
อ๋อ เอออย่างนี้นักท่องเที่ยวร่อนได้ก็ให้เขาไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เม็ดนี้เป็นของคุณ คุณจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่บางทีเขามาเช่าอุปกรณ์ร้อยเขาเขามีเวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นฝนตกทองผุด
อืม ฝนตกทองผุด
ฝนตกผมก็เวลาฝนตกว่าผมก็ไปเดินไปฉายไปฉายกระบอก
อ๋อมันจะเห็นวิบวิบวับวับวิบวับใช่ไหม
มันจะสู้ไฟพวกนี้เรามองในนี้เรามองนี้เรามองไม่เห็นเลยเนี่ย
เออ ครับครับ
นี่จะเป็นชั้นทองหมดเลยแต่ละปีก็จะขุดชั้นทองขึ้นมา
แล้วผมมาเอาตรงนี้ได้ไหม
ได้มีสิ่งได้
ได้เหมือนกัน
ไปร่อนดูได้อ่าเดี๋ยวไปร่อนตรงนู้นดีกว่าจะง่ายกว่านู่นนี่วิธีการฉีดเนี่ย
โอ้อันนี้เขาทำเป็นใหญ่ๆเลยนี่ไม่ได้ทำเล็กๆแต่อันนี้คือไม่ต้องมานั่งร่อนแล้ว
นี่เดี๋ยวไปร่อนเดี๋ยวเดี๋ยวร่อนร่อนอีกทีแต่ใช้เวลาร่อนแค่ยี่สิบกระเรียง
อันนี้เร็วกว่า อ
เดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็นเลย
๋อคืออันนี้คือการทุ่นเวลา
อ่าได้บาทสองบาทเจ้าก็จะได้เห็นตรงนั้นเลยก็พอดีมาได้จังหวะพอดีเดี๋ยวเราจะหิ้วทองไปสักกิ่งนึง
อ๋อ โหหิ้วทอง
แล้วเดี๋ยวเราเราไปนั่งร่อนก็ดูดีว่าจะได้ไหม
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมแจก
เราพร้อมร่อนทองกันแล้วเราใส่ชุดที่เตรียมมาร่อนทองโดยเฉพาะเอาเลิกเอาชัยเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ในดินสามารถขุดออกมาแล้วไปร่อนอาจจะเจอทองได้หมดเลยคือมันเป็นการไม่ใช่ขุดธรรมดานะคือพี่เขาไปขุดมาให้แบบสดๆ
เท่าแก่ร้านทองมาเยี่ยมผมโอ้โห
แบบนี้รับไหมครับ
เนี่ยเท่าแก่โอ้โหผมรับเป็นตันฮะมันโอ้โหเนี่ยแบบนี้
โอ้โหรับเป็นตันอันนี้คือพี่ไปตักมาแล้วพี่เอาไปวางให้ผมตรงนู้นเหรอ
อ่าถ้าว่านายหมานก็โอเคหรือว่านายโชคดีนะก็จะได้เห็นชิ้นทองก่อนอื่นนายต้องหัดร่อนให้เป็นเป็นนักเรียน
คือพี่เตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวมาร่อนแน่นอนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อก่อนเนาะ
เย่อันนี้ เด้อันนี้จะได้ดูแบบ firm ๆก็
มาอย่างนี้เลยไหม
เย่
โอ้เย่ ไม่น่าจะไปได้
เออ
ลงแล้วหายขาหาย
ระวังนะฮะยุบหน่อย
ยุบใช่ไหม
ยุบยุบ
ขาหายไปแล้วตอนนี้
นี่จะเป็นบ่อเลนอ่านี่เดินอยู่บนกองทองเลยเนี่ย
นั่นแหละเดินอยู่บนเดี๋ยวจะล้มคาทองด้วย
อาบน้ำแร่ใช้น้ำทองก็ได้นะนู่นเลยโอเคเลยเนี่ย
โอ้มีน้ำแร่แช่น้ำทองด้วย
รับรองได้ผิวพรรณสวยงาม
ผิวพรรณสวยสวยขาขาหายไปแล้ว
ถูหน้าก็ได้ถูหน้าถูอะไรปุ๊บแล้วก็ผิวฝ้าจะหายมาเลย
นี่ผมเดินได้ใช่ไหม
ได้ฮะฮะเลยทีนี้นั่งรอบนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ใส่โฟใส่โฟใส่โฟ
ไม่ไปแล้ว
ใส่โฟ
เดี๋ยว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  โอ๊ย โอ๊ย
ดูดอยู่ อ๋อ
เรียบร้อย ไปกันต่อเราไม่ยอมแพ้หรอกเรายืนอยู่บนทอง
บอก ใช่ เลยขยับมาขยับมา
ขยับฮะโอ้ยลายลื่นมา
นาทีทองถอดรองเท้า
ไม่ไม่ไม่ต้องเออเออถอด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 
นี่เศรษฐีเดินเปล่าถอดรองเท้าเดินอย่างนี้ นี่ถอดเท้าเดินไปเลย
คือมันทำให้เราเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายๆเลยนะ
ใช่ได้สัมผัสกับธรรมชาติแต่เจ้าเจ้าไปเหยียบหินแตกๆก็โอเคโชคดี
เหยียบหินแตกๆหมายถึงเท้าผมแตก
ครับได้เลือด
เอาได้อ้าว
แต่ถ้าเหยียบหนามหนามหักเลยหักคาตีนไป
มันมีอะไรดีบ้างไหมตรงนี้เดี๋ยวก่อน โอเคโอเคโอเคค่อยๆค่อยๆตากล้องมาแค่ตรงนี้ก็พออย่าลงมาไม่แนะนำเราดูมืออาชีพก่อนนะเพราะดูจากแค่เดินลงมาในดินนี้ก็คือจะไม่รอดอยู่แล้ว อ๋อคือในนี้คือมีทองหมดเลยใช่ไหมครับ
นี่
เออไหนๆก็นั่งไปเลยแล้วกันเออ
นี่เขาเรียกกู้แล้วกู้
อันนี้คือการกู้ทองเหรอครับ
กู้ขึ้น
ผมก็กู้แต่น่าจะคนละแบบกันคือการที่ไปชะข้างบนนี้ทำให้มันง่ายขึ้นใช่ไหมครับหรือ
น้ำก็มันจะเหนียวทำได้น้อยทำอย่างนี้เราได้เยอะ
อันแน่ ฟ้ามาแล้วอ่ะวันนี้มันจะเละถึงขนาดไหนอ้าวอันนี้คือก็จะนั่งร่อนไปจนกว่าจะเรียบร้อย
ร่อนจนหมด
นี่คือเขาก็ชะชะมาจากตรงนี้แล้วก็
เออ
มาร่อนตรงนี้เจอไหมครับ
มีแล้ว
เฮ้ย ไอ้ไอ้แวบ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 นี่ปะเนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยอ่าถ่าย
เฮ้ยเต็มเลยนี่เนี่ยแวบแวบเต็มถาดโอ้โห รู้สึกรวยแล้วก็เลอะด้วยในกระมังแบบนี้นะฮะอือหือไม่ต้องพูดมากเลยตอนนี้ฝนก็เริ่มหนักแต่ว่าแต่ว่าไม่ผ่าเนาะ มันจะมันมันจะผ่าไอ้สร้อยนี่แหละเดี๋ยวเอาออกก่อน เออโอ๊ยตายไอ้นี่แหละมันจะผ่าไอ้นี่แหละ
ไม่เป็นไรอยู่หลายคน
เอาอยู่หลายคนไม่ไม่ต้องโดนสักคนดิโอ้โหมันยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอร่อนเจอไอ้นี่ก็ตกใจเองอีกเดี๋ยวเก็บก่อนคือดูแล้วเพลินเพราะมันออกมาแบบเยอะมากถ้าไปร่อนเองน่าจะไม่ได้ขนาดนี้นะ
อ้าว
อันนี้ทองนี่ครับ
ย่าป้าทอง
โอ้
หนูก็รับ
กระตาเลยโอ้โหนี่มันทอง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 
ให้เขาดู
เดี๋ยวมันจะหล่นนะสิผมกลัวทำหล่นหายอ่ะ แต่ผมทำหายแล้วผมไม่มีเงินใช้ไม่กล้าจับนาน อ๋อเขาก็เอาไปเทรวมๆกันเหรอครับอ๋อ โอ้โห ขนาดคนเห็นบ่อยยังหุยอ่ะ ว้าวด้วยว้าวด้วยโอ้โห
จ้า
อ๋ออันนี้คือยังไม่ร่อนพอร่อนแล้วจะอยู่ในน้ำแบบนี้จะบอกว่าหิ้วแล้ววิ่งก็ไม่น่ารอด <laughs> ไปจมอยู่แถวนู้นแหละ
อยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวรถตรงนี้เลยเนี่ยนะ
ฮะ
เนี่ยนายนั่งรถตรงนี้ดิ
เอาตรงนี้ก็มีเหรอแล้วผมจะจมหายไปเลยไหม
อ่า ไม่ไม่นั่งรถตรงนี้ก็ได้อ่าเด็ด
อ๋อไม่นะ อันนี้อันนี้
อ่าลงไปนี่อย่างนี้
อ๋อมันร่อนเหรอฮะ
ทำวิธีแบบพ่อนั่นเนี่ย
อ่ามา ข้างในมันมีตัวอะไรไหมครับ อ๋อไม่มีอันนี้คือโอ้โห
นี่มีการร่อนเอ้ยนี่เลย
อันนี้คืออ๋อนี่คือร่อนแล้ว
ให้ทองให้ทองอยู่ใกล้ก่อน อ่านี่คือการร่อนเฮ้ยการร่อนทองนี่อ่าเดี๋ยวนายหัดร่อนอย่างเงี้ยอ่า
ร่อนร่อน
เพราะอันนี้จะเป็นส่วนการเรียนรู้อ่านี่
ซ้ายมาซ้ายมาไปมาอย่างนี้นะฮะ
นี่ไปงี้เลยนะอย่างนี้อย่างนี้เข้ามา
เสร็จละเสร็จพอดีละเสร็จแล้ว
อ่าโอเค
เสร็จแล้ว
อย่างนี้
ไม่ต้องถึงผมละเสร็จแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นทุกถาดโอ้โห
โอ้ครับ
ดำล้วนเลยฮะเฮ้ยมีมีมี
นี่หนึ่งไหลลูกไหลในนี่เล่ดิบุก
มีนิดนึง เป่านี่หายเลยนะ
เอานี่นะ
หายใจดังนี่หายไปเลยนะมาไหนขอลองสักทีเอาตรงที่มันมีอะครับโอ้โห
เราถ้าร่อนหลุดก็ไม่เป็นไร
พร้อมไหมโอ้ยโอ้โหมันมันหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแล้วกว่าจะได้ร่อน
ไม่ได้แกล้งนะ
ได้ได้โอ้โหตะคริวตะคริวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่งานเบาๆบอกเลยร่อนร่อน ใช่เปล่าวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่หายไปใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆกองออกก่อนเราเป็นแบบว่าใจเย็นค่อยๆค่อยๆใช่ไหมใช่ไหม ทำไมมันอยู่เท่าเดิม มันไม่มีอะไรออกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าใช่เดี๋ยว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 หยิบหินออกก่อนหนัก ไม่ได้หยิบทองออกไปใช่ไหมฮะ อันนี้เรียกว่ายังไม่เริ่มเหรอ อ๋อร่อนเลยอ้าวแล้วเมื่อกี้ทำอะไรก็ร่อน <laughs> ทำไมมันไม่ออกไปเลยล่ะเดี๋ยว เฮ้ย เอาขึ้นยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กจัดเล็กจัดเอาไปไหนแล้ววะ ขอบคุณอันนี้ยังไม่หมดเลยนะ
แม่
อ๋อมีเพิ่มแหมเอารวยรวยละทีเนี้ย ผมมีตักน้ำให้ด้วยหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิม
อ้าวแล้วอันเล็กเมื่อกี้ที่ฉันได้แล้วฉันเอาไปไว้ไหนแล้ววะนี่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  ไม่น่าใช่มันแตกคามือไม่ไม่น่าใช่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยสงสัยอันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้โห คือคนแถวนี้คือเดินแจกทองแจกเพชรอ่ะทองอ่ะเพชร เราต้องเวียงไวๆอ่ะครับกดเข้ากดเข้าอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ
เขย่าอย่าให้
อ๋อคอยเขย่าด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วท่ามันจะมาอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอียงเขย่าเขย่า ไม่ไม่น่าใช่นะคือวนแล้วเขย่าพร้อม
จะเป็นอาจารย์ได้ไหมเนี่ย
มันท่านี้จริงๆใช่ไหมดูของคุณลุงเขาสวยงาม
ก็แฝงไปเรื่อยๆให้ทรายออกให้หมดเนี่ย
อ๋อซ้ายออกให้หมดนะครับ เอาหมดหมดหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาก่อน
ตะกี้ให้เพชรนี่ให้ทอง
ออกหน่อยนึงก็
เอากลับมาก่อน
นี่ให้ทองอีกก้อนหนึ่ง
วุ่นวายแล้ว
อันนี้ก็ทองเหรอครับ
ตะกี้ให้เพชร อันนี้ก็ทองฮะ
มีทองปฐมภูมิอันนี้ไม่ได้หลอกผมใช่ไหม ทางนู้นเขาเจอเอาเจอเอาอันนี้ยังไม่จบกับถังแรกและแถมยังได้ไอ้ทองนี้มาอีก
อ่านั่นแหละครับทองปฐมภูมิฮะ
อ่าเดี๋ยวผมฝากปฐมภูมิไว้ตรงนี้ก่อนเอาจริงๆนะตอนดูคือเหมือนง่ายแต่พอมาทำจริงๆอ่ะเฮ้ยมันต้องใช้ทั้งแรงแล้วก็ความสามารถในการโยก
ถ้านายยังร่อนหลุดไปก็เป็นเอวไม่เป็นไร
อ๋อมีรอดฮะผมรอดหลุดไปด้วยเหรอ เดี๋ยว จริงเหรอ
เก่งแล้ว
ใช่เหรอครับ
ใช่จ้ะ
เอาถูกเฉย ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ
ไม่จริงๆไหนเอามานี่
ไหนเอามานี่อ่ะเขาทนไม่ไหวแล้วเขาเห็นสภาพแล้วแล้วอ๋อเขาเขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าให้ เขย่าให้ทรายมันหลวมไง
ครับ
กระดกไปกระดกมาให้ทรายมันออกให้หมดแล้วทองเขาจะอยู่ก้นเรียงไง
เอ้าทำไมเขาออกง่ายจังอะ
นี่ไง
คือมันจะอยู่ก้นแน่นอนใช่ไหมครับ
จ้านี่ไงเห็นขี้แร่ดำๆไหม
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่ ใช่
แค่นั้นแหละ
ของเราก็มี
ของเราก็มีดำ
ของเราก็มีแต่เราเขย่าไม่ได้นี่คือทอง เนี่ย
โอเคโอเคผ่านเอานี่เป็นของเจ้าเลยนี่ได้อย่างนี้
มันเอาไปทำอะไรได้มั่ง
ใส่ขวดได้เลยถ้ามีขวดอันนี้ก็เอาเคล็ดหน่อยหนึ่งก็ไม่เลย
อ๋อ
มันเป็นทองสะสมจ้า
ควับอย่างนี้เลย ควับ เนี่ย
อ๋อสะสม
แล้วก็
จ้า
อืม
เอากินไปแล้ว
นี่ทองกินได้ครับ
เพราะ
กินได้
แบบรวมๆเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปขึ้นตาช่าง
ทอง
กินได้เลย
ช่างแล้วก็เป็นเงินแล้ว
เอาเหรอครับเอาแล้วไอ้ที่พี่กินไปเมื่อกี้
อ้าวกินทำไมอ่ะ
จริงๆอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
เอาร่อนอีกก็ได้อีกเอ๊ะ
ของเจ้าเลยอ่ะ
แต่ผมจะเก็บมันขึ้นมายังเอาหน้าขึ้นมาแล้วใส่ขวดไว้
อ่าใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย
ใส่น้ำหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวก็
ไปไหนแล้ววะผมยังหาอันที่ผมใส่ไม่เจอเลย <laughs> เล็กจัดเอาเป็นว่ามันอยู่ในนี้เราต้องร่อนต่อไม่เรามัวเสียเวลาหาไม่ได้
เนี่ยตรงเนี้ยมันท้ายรางอ่ะ
อ๋อท้ายรางโอ้คนละชิ้นโอ้ขอบคุณมากครับ
ได้
จ้า
เดี๋ยวผมเอาเนี่ยแจกคนละก้อนเท่านี้เลยเนี่ยทีละคนรวมเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ แต่คนเลี้ยงอยู่ในนี้แล้วนะ
ไหวไหม
โอ้โห
นี่นี่อยู่ในนี้ทองยังอยู่ในนี้
มันยังหนักไม่พอเหรอครับ
ใช่ครับผมไม่ได้เกรงนั่นนั่น
เอาเหรอครับทองอยู่ในนี้ตอนนี้เราจะไม่พูดอะไรเราจะตั้งใจในการร่อนอย่างเดียวเท่านั้นนะ
นั่นน่ะ
เออเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักนิดนึงยังมีเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ได้ได้ได้
ใช่ไหมใช่ไหมดูเขา
โอเคขอจับมือหน่อยชิ้นนี้
ใช่เหรอครับ
งามโอเคโอเค
โอ้โหขอบคุณครับ
อ่าชิ้นนี้ประมาณห้าชิ้นนะก็ได้แบงค์พันแล้ว
จริงเหรอ
yes นี่เวลาพูดเรื่องจริงแล้วไม่เชื่อ
อ๋อ ก็พี่เล่นผมสามสี่รอบ
มันเหมือนเหมือนเด็กเหมือนเด็กที่บ้านเลย เนี่ยจะมีน้ำหนัก
โอ้อันนี้ถ้าสี่ห้าชิ้นมีแบงค์พัน
โอเคห้าชิ้น
ถึงเห็นเป็นเล็กๆแบบนี้อ่ะถ้าเกิดว่าสี่ห้าก้อนมีราคาอยู่นะ โหอันนี้อันนี้คือใส่ลงไปแล้วดังปิ๊บเลยนะ
นี่อีหยกอีกชิ้นหนึ่งนะอีกสีนึงหยกทั้งหมดมีสีครับผม
ยกอีกแล้วยกจริงไหมเนี่ย
เย่นี่ต้องส่งไปเมืองกาญ
โอ้อันนี้
ที่เอามาจะเป็นหยก
ขอจับได้ไหม
นี่คือหยก
โอ้ยก
จริงๆหยกทั้งหมดจะมีเจ็ดสี
ยกเย่อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดียวจริง
เย่ทั้งหมดจะมีเจ็ดสี
อ่ะใครเชื่อก็เชื่ออ่ะอ่ะยก
เพราะอันนี้คืออันนี้คือแหล่งทอง
เชื่อไหมทุกคนเชื่อไหมอ่า
แหล่งทองที่เยอะที่สุด มาละคุณ
แต่ดูพี่เขาเก็บจริงก็น่าจะจริงแหละอันเนี้ย
หลังจากนี้เนี่ยเราก็เริ่มร่อนกันต่อไปอีกเป็นชั่วโมงเลยนะฮะก็พอจะได้เศษทองเล็กๆอยู่เรื่อยๆซึ่งถ้าเป็นคนที่ร่อนจริงจังแล้วเนี่ยเศษเล็กๆพวกนี้พอเอามารวมกันจนมีน้ำหนักก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะฮะโดยการมาร่อนทองที่นี่เนี่ยโอกาสทำเงินหลักร้อยเนี่ยค่อนข้างสูงถ้าขยันมากันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแต่ถ้ามีโชคก็อาจจะทำเงินได้หลักพันถึงหลักหมื่นต่อวันเลยทีเดียวนะฮะแถมถ้าทำกันแบบมืออาชีพหนึ่งวันอาจจะหาเงินได้เป็นแสนเลยทีเดียวนะฮะซึ่งลุงเล็กคนนี้ฮะเป็นเจ้าของพื้นที่แถมยังเป็นผู้บุกเบิกการร่อนทองบางสะพานเป็นกลุ่มแรกๆของที่นี่อีกด้วยนะฮะ
จะวางรางเราก็ต้องขอเจ้าที่
อ๋อก็คือจุดธูปขอ
คือว่าเขาอยู่มานานอยู่ในเขตนี้ คุ้มครองบำรุงก็ปู่โสมเฝ้าทรัพย์พระแม่ธรณีพระแม่คงคาดิน้น้ำลมไฟลูกขอแร่ทองจะได้ได้เลี้ยงครอบครัว
โอ อืมขอท่าน
ได้ก็จะได้ทำบุญสุนทานเผื่อแผ่บุญกุศลไปให้เจ้าของทองขอสะดวก
เราก็จะได้ไม่มีอุปสรรคในการทำงานด้วย
ใช่ขอลูกหลานทำงานให้สะดวกให้คล่อง
ครับสรุปเราก็ได้มาอันหนึ่งกับเศษเล็กๆอีกอันหนึ่งมันอยู่ในยังอยู่ป่าวะนี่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 จะทำหายไหมวะจะเอาให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรมาเดี๋ยวจะอย่าอย่าทึ่งทำหล่นนะเว้ยนี่คือผลผลิตที่เราได้มาอยู่ในมือนี้ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามูลค่ามันก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทเลยนะขนาดอันเศษแค่นี้ที่เราล่อนล่อนล่อนมาแต่ถามว่าไอ้เศษเล็กๆกับอันที่อยู่ข้างๆเมื่อกี้นี้อันนั้นอ่ะมันมาอยู่เรื่อยๆเลยนะจะจะหล่นไหมวะเนี่ยพอมันลงไปมันจะดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่อันเนี้ยอย่างอันเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยลงไม่ค่อยมีนะติดเล็บเอาติดเล็บหายหายเอาหายทองทองทำทองทองหายเอาเออไว้โอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ร่อนกับมืออ้าวไอ้น้ำขุ่นอีกโอเคไม่เป็นไรเก็บไปก่อน อันนี้ก็คือมูลค่าสองร้อยแล้วก็ค่าน้ำมันเราพันกว่าบาท
นิวเคลียส
โอ้นิวเคลียสก็มา
นี่คือ นายนี่คือนายนายเรียนรู้อะตอมกับนิวเคลียสและก็เรียนรู้ปฐมภูมิกับทุติยภูมิเจริญมีเพื่อนปีเตอร์
ขอผมฝากปีเตอร์แป๊บหนึ่งอ่าโอเค
และหินแต่ละก้อนเย่
อ๋อเย่
ก้อนที่เจริญหยิบเจริญไม่ได้โม้
โอ้ตะปูเย่
เย่
อย่าลนเก็บให้อ่าเย่
ตอนนี้นายอยู่ไททานิกดีๆนี่เอง
อือหือยืนบนแหล่งทองเลยแหละ
หวานทองน้ำเค็มกับน้ำจืดอะไรดันขึ้นมา
น้ำเค็ม
ไม่ยอมรับทอง
เริ่มงงแล้ว
นายลองเล่นดิแม่เหล็กสองใบนายทุบปั๊บเปรี้ยง
เย่
มันทั้งดันทั้งบวกมืดสว่างสูงต่ำดำขาว
ครับ อืม
ยาวสั้นแค่นี้จบ
เริ่มงงแล้ว
นายได้ไปกี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
ไม่ผ่าน
ต้องกี่ชิ้นถึงจะผ่าน
ให้เจริญพอใจไปอีกเคสหนึ่งเดียวหิ้วให้มุกกี้หนึ่ง
มีอีกเหรอ
yes สตาร์ทแมคโครชึ่งแล้วก็หิ้วทองชึ่งกองชึ่งแล้วก็ร่อนกับเจริญสองคนร่อนเป็นของนายทั้งหมดเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนด้วย
อุ้ย ร่อนออกมา รอบสุดท้าย
yes
พี่เจริญเย่ของเราเขาจะให้ลงไปเขย่าในเนี่ยนะ รอบนี้มาให้ทั้งคันเลยฮะ ไม่ได้ให้มันรู้ไป โอ้โหไป เรียงพี่เรียงพี่อ่ะเรียงพี่กับเรียงผม
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงอันนี้เลี้ยงผม
อ่านี่เรียงพี่
อันนี้เลี้ยงผมอันนี้เพื่อนทำมาให้
เอามันต่างกันยังไงอ่ะโอ้โหมันแข็งแรงจัง
ตกไม่แตะแต่นาห้ามโยนนะสามพัน
อันนี้แตก
สามพัน
อันละสามพัน
yes
วางไว้เนี่ย วาง
ของเจริญตกไม่เตะทำไม
ทำไม
เพราะเรียนคนยุคใหม่
โอ
เรียน้ทำกับไฟเบอร์
โอ้เรียงไฟเบอร์
yes
ว้าว
ประเทศไทยมีกี่ทวีปร้อยแปดสิบทวีป
อืม ใช่ประเทศไทย
เราไม่เอาโลกโลกตอนนี้แกนโลกมันเอียง
อ่าอ่า
น้ำจืดเท่าไหร่
น้ำอ่าอ่า
ต่อไปนายเปิดปั๊มนายเปิดน้ำจืด
ตอนนี้เนี่ยยิ่งฟังก็ยิ่งงงขึ้นเรื่อยๆนะฮะเรามาเริ่มร่อนทองกันเลยดีกว่าสำหรับรอบดึกนี้เนี่ยก็ร่อนได้ทองออกมาอีกพอสมควรแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่เจริญของเราก็เอาไปกินเรียบหมดเลยนะฮะซึ่งถ้านับรวมทั้งวันเนี่ยก็เป็นเงินหลักพันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคเดินทางไป
โอเคไป ไม่นี่ไม่ไม่ได้ไม่จบแล้วไม่ได้
ไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้ไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้นี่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 
ไม่จบแล้วโอ้โหนี่ก้อนเริ่มเลย
นี่ไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้ดู
โอ้โห
เป็นไง อันนี้ห้าชิ้น
ห้าชิ้นเป็นกี่บาทเนี่ยพันหนึ่งตัวพา
คุณกลับแล้วโอเคเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณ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 
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย
สู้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 ทางบางสะพานแต่ตอนนี้
คุณจอบ
กลับขึ้นยังไงอ๋อทางนี้
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะฮะเรามีคลิปใหม่ขึ้นทุกวันพฤหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับกะรวยเลยนะเนี่ยแต่ไม่ได้เลยพี่เขาเอาไปกินหมดกินเกลี้ยงเลย